บทอุทิศส่วนกุศลของหลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม Idaṃ ṭhitadhammassa hontu, sukhito hontu ṭhitadhammo. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแด่หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม ขอให้หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม จงมีความสุข Idaṃ mahārājabhūmipalassa sarājanīya hontu, sukhito hontu, arogo hontu, dīghāyuko hontu, mahārājabhūmipalo sarājinī. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลมหาราช และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ จงทรงพระเกษมสำราญ ปราศจากโรคาพยาธิแผ้วพาน มีพระชนมายุยิ่งยืนนานชั่วนิรันดร์เทอญ Idaṃ me mātāpitūnaṃ hontu, sukhitā hontu mātāpitaro. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้าจงมีความสุข Idaṃ me ñātīnaṃ hontu, sukhitā hontu ñātayo. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าจงมีความสุข Idaṃ me gurūpajjhāyācariyānaṃ hontu, sukhitā hontu gurūpajjhāyācariyā. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้าจงมีความสุข Idaṃ sabbadevānaṃ hontu, sukhitā hontu sabbe devā. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง สัมมาทิฏฐิ ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุข Idaṃ sabbapetānaṃ hontu, sukhitā hontu sabbe petā. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุข Idaṃ sabbaverīnaṃ hontu, sukhitā hontu sabbe verī. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุข Idaṃ sabbasattānaṃ hontu, sukhitā hontu sabbe sattā.
ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงมีความสุข สาธุ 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 เจี๊ยบก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านในการหมั่นตั้งใจรักษาศีล ทำทานและเจริญภาวนาในทุกๆวันเพื่อสะสมบุญ สร้างบารมี หนุนดวง ป้องกันภัย เสริมสิริมงคลชีวิต ในทุกๆด้าน ในทุกๆวัน ในทุกๆภพ ทุกๆชาติ ตลอดทั้งปีนี้ และปีต่อๆไปด้วยนะคะ สาธุ